นี่ก็ได้เวลาละ ป๊าป๋าจะออกไปข้างนอกไปที่ศาลไคฟงอ่ะ ส่วนเจ้าเองจะต้องอยู่ที่นี่แล้วก็เออแล้วก็อะไรสักอย่างเนี่ยแหละพ่อลืมบทแล้วอ่ะฮะอ่ะ ถ้าเดินทางไกลจะขึ้นรถทัวร์หรือรถเมล์ เราไม่จำเป็นต้องขนอะไรไปเยอะ ข้าจะไปร้องเรียนเรื่อง ไอโฟน ตกแตกแล้วทำไมไม่ประกัน และมันคงไม่ใช่เรื่องกังวลสำหรับเจ้านะเจ้าฮอบบิท การที่เจ้าได้ใช้โนเกียในปัจจุบันนี่ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้แหละนะ ไอโฟน ของข้าคงสู้เจ้าไม่ได้แน่ มากับข้าซะ
เสียงโคตรแมนอะ ฮึม ฮึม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  ฮึมฮึมฮึม พวกเรา สามคน เดี๋ยวกองทัพไปไหน กองทัพไปไหน อ้าว เอาสวัสดีลุง เอาซื้อเลยเหรอ ไม่ไม่ใช่เรื่องซื้อตอนนี้อย่าพึ่งดิ อืม เออ เอาละเนื้อเรื่องถึงตอนไหนแล้วครับ ตอนนี้เนื้อเรื่องเรามาถึง <laughs> เออไม่สนแล้วครับว่าจะขี่แพะ ขี่แพะสรีชัย นี่มันขุนหุนเขาที่ เอ่อ เป็นกองทัพของ อารากอนนี้จ้ะ แกรกแกรกแกรกเฮ้แพะสิริชัย <laughs> ทำลายข้าวของ ทำลายข้าวของ โอเคจะเจอกัน part ที่สิบหกแล้วก็มาถึงที่กองทัพของเราวันที่
ป้องกันกำแพง มาไวๆในบักฮามึง เตรียมเครื่องประหารหัวเปียโนได้แล้ว
ยิงเลย ระวังหมูนะเออนะหมูว่าละ เออ
สะกิดหอห้องเหรอ ดูมันสิมันไม่ได้ใส่กางเกงในด้วยแหละ อย่าไปกลัวมันไอ้พวกนี้เราก็แค่บีบไข่มัน และไม่นานไข่มันก็จะหักปอก
สวัสดี ไม่มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ยวันนี้เออ ทำอะไรก็ได้สักอย่างสิ เออเออเว้ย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  ขาฉัน
เออ ฮะ ไม่ว่าหน้าไหน ใครจะมาทำไอโฟนของฉันพัง ไอคนนั้นมันจะต้องชดใช
อยู่ใกล้ๆข้าแล้วเจ้าจะปลอดภัย
้
โคตรปลอดภัยอ่ะ
เพื่อไอโฟน กูเล่นเองก็ได้วะคิวมัน
เออ ช่างแม่ง
ดาบกูจะน่ารักไปไหนเนี่ย
ฆ่ามันอุ๊ยอะไรเนี่ย ฆ่ามันแทงแทงแทงมันแทงมันชึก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  นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับการทิ่มแทงนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ อะไรวะเนี่ย มันช่างเยอะซะเหลือเกิน นี่เป็นการปาหอกที่อภินิหารมากเลยตายซะเจ้าพวกออกตายซะ อุ้ยน่ารักมากไม่เอา มีพุ่งหอกอย่างกับฮัตกะหวัดดีจ้ายิงช้างยิงช้าง ยิงช้างเออ มีใครบ้างเนี่ยมีใครบ้างเนี่ย ป่ามัวซัว ช้างจ๋าฉันมาแล้ว อะไรวะเนี่ย นี่ไม่ใช่สงครามเล่นๆนะครับหยอกๆนะครับ นี่มัน โอ้ นี่แน่กระเด็นไป ยิงช้างไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องตลก
ช้างมันกลัวหนูด้วยดูซิ ฮะโอ้
เออ กูไม่ใช่สวนสนุกนะวะ กูไม่อยากไปดีวะ ฉันจะตัดไข่หำแก่แทนพ่อฉัน <laughs> ม้าหรือหมาวะนะ
บ่มีผู้ใดมาตัดไข่หำกูได้ดอกอีหลาเอ้ย
เข้ามา โอ้โอ้ โอเคโอเคเมื่อกี้พูดเล่นเมื่อกี้พูดเล่นนะจ๊ะ ขอ ไม่เอาเมื่อกี้พูดเล่นดิเฮ้ย โอ้ยไม่เอาไม่เอา กินปากว่าชื่อเรื่องตลกนะจ๊ะใช้เดนทิสเต้ อือหือ เอาเอาละนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะจ๊ะ ใช้เดนทิสเต้ อือ กินปากไม่ใช่เรื่องตลก มาอีกแล้ว เฮ้ย ทำร้ายผู้หญิงได้ไงเจ๊จัดการหน่อย เฮ้ยตัวอะไรนี่ม้าม้าม้า เดี๋ยวเซฟแป๊บเจ้ามังกรจงออกมาไม่ไม่ใช่ไม่เละ หุยเสียเลือดไปสองหลอดแน่ เออเออแตกแปะ แตกดังแปะ อืมกินปากไม่ใช่เรื่องตลก โอ้อ้าว อ้า นี่แน่กินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะ ตีสามทีครับตีสามทีกองสะบัดชัย ถอยหลบเร็ว โอ้ย นี่แน่ โอ้ย เฮ้ยช่วงนี้เพลงออกใหม่เพลงอะไรเหรอโอ้ย กำลังจะขอโหลดเพลงจาก เอ็ม พี สาม เลย เออ เจ๊ดูผมทำนะ นี่แน่ <laughs> เจ๊ผมไปแล้ว สวัสดี ไม่เอา พูดเล่น ไม่เอา พูดเล่นเลย เจ๊อย่ามา เจ๊ไปทางนู้น เสร็จหรือยังเจ๊ รอแป๊บดิเฮ้ย นี่แน่ นี่แน่โอ้โหตีไม่ได้ รอแป๊บถึงนะ เจ๊มานี่หน่อยสิ เยี่ยมยอดเจ๊ไปฝั่งนู้นเร็ว ไม่ทัน นี่แน่ <laughs> เจ๊จัดการหน่อยเจ๊จัดการหน่อย โอ้ <laughs> เสียงนี่เร้าใจมาก ที่ไหนต่อตรงนี้ใช่ไหมนั่นไง โอ้ มาเร็ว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  Here we go Here we go เออ โอ๊ยโอ๊ย
เจ้าโง่เอ้ยไม่มีบุรุษผู้ใดฆ่าข้าได้หรอกตายซะเถอะ
โอ้ เจ็บคอ เอ๊บ เฮ้ยผมมาช่วยแล้วสวัสดี ตายซะ
กูเป็นกระเทย
ตายซะ
จิ้มมัง
ถอยไปเจ้าพวกโง่ฉันคือทศกัณฐ์ฉันจะมาตามหานางสีดา รามายณะเอ๋ยส่งตัวนางสีดามาซะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสีดาโพ่งอ่ะ <laughs> ผิดเรื่องเว้ย
<laughs> ไม่นะไม่ต้องให้ล้มช้างตัวเหรอยังกับหนังจีนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าหนังจีนแน่วันนี้ อ้าวขอโทษอะไรเนี่ยก็ลืมหมดแล้ว อยู่ข้างหลังเฮ้ยอือ <laughs> ไม่โดนได้ไงวะ เลยกูละจัดการที เอาไม่ได้ เอา ฉันอารากอนฉันจะจัดการแกเอง เฮ้ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลย เฮ้ยนี่มันทหาร จะ what the fuck ขอโทษที ขออีกรอบแล้วกัน มาทำไมเลยเฮ้ยเสียสมาธิแล้วเนี่ย ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย ขอขึ้นหน่อย เราจะขึ้นทางไหนเนี่ยจะขึ้นทางไหนเนี่ย อื้อหือลกหูลกตาเหลือเกินลกหูลกตาเหลือเกิน คิมลี่ไปไหนเนี่ย โอ้โอ้ มันหลุดออกเรื่อยๆนี่หว่า ติดสิเฮ้ย อ๋อ ดีใจอะไรเนี่ยดีใจอะไรเนี่ย ก็บอกว่ามันเสียสมาธิไงโถ่เอ้ย หนึ่ง สอง เสร็จละ เฮ้ย ไม่พ้นฉันใช่ไหมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย เออ ทำไมมันยากจังเลย มีสมาธิหน่อยสิอะไรเนี่ย เฮ้ยหวัดดี อ้าว ทหารไปมาเอาเอาไม่มาช่วยฉันเหรอ เออรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันมาไปหาน้ำให้หน่อยไปหาน้ำให้แป๊บ ไอ้นั่นเอาไว้เอาไว้ทีหลังก่อน อะไรเนี่ยเฮ้ยรำคาญ ไม่ได้ไม่ได้ เอ่อ ทำลายไม่ได้แฮะ ดาบพิฆาตไม่ได้ ทำไงดีวะ เดี๋ยวนะก่อนอื่นต้องหาน้ำก่อนครับเรื่องนู้นเอาไว้ทีหลัง ทหาร เฮ้ยอยากจะช่วยใจจะขาด อะไรเนี่ยอย่าเพิ่งได้ไหม เยี่ยมตรงไหนอีกตรงไหนอีก อ๋อแกก่อนเลย ตรงไหนอ่ะ นี่อะไรเนี่ย ดอกไม้ อ่ะ ดอก ดอก เลโกลัส เลโกลัสนายน่ารักมากเลย แถวนี้ไม่มีน้ำเลยเหรอ ไม่มีน้ำเลยฮะ ไม่มีน้ำเลยเว้ย ลูกกระสุนที่ตาม ไปเร็วไปเร็วอ่ะ อือ เอาใหม่รอนมาทางนี้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ หันมาสิเว้ย เรียบร้อยแล้ว ฮ่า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  ยิงมันให้ร่วงยิงมันให้ร่วงโอ้แล้วแบบ <laughs> อยู่ข้างบนใช่ไหมได้จะลูกเดี๋ยวก็ถังถังลงไม้ไปฝาก สวัสดี อ่ะ โอ้ยอย่ามาเล่นซูโม่กันตอนนี้นะเว้ย ไม่ใช่เวลาเกรงใจดอกไม้ฉันบ้าง แง่ ไปไหนต่อแล้วเนี่ย สงครามนี้จะได้จบสักทีสามตัวเว้นแล้ว สามตัวอยู่ไหนเนี่ย หลบไปหน่อยได้ไหม อ๋อไม่นะ เอาละนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ ฮ่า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  เจ๊ะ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 ไม่ขีดไฟเอาไม่ขีดไฟลนหัวตาย ช้างตายทั้งตัวไม่ขีดไฟลนหัวก็ตาย เออ ไปเร็วอารากอน มันจะไปเอาไม้ขีดไฟลนหัวมันนี่ไงนี่ไง ไฟจงติด ตาย <laughs> ไม่นะไม่ โอ้ไม่ ขึ้นไปเร็วเข้า จงแผงฤทธิ์ดอกไม้ของข้า อ่ะ เล่นซูโม่กัน ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าวเป็นกระเทยแล้วลูก อ้าวตายแป๊บ อ้อ
ปะชวิง
วิ่งพอง อ่าฮะ ฉันคิดว่าเขาเป็นกระเทยอะนะ ผมก็คิดว่าเขาเป็นกระเทยอะนะ
กระเทย
เออรู้ว่าเขาจะเป็นกระเทยแต่เขาก็เป็นกระเทยอะนะไม่ไม่ไม่ผมว่าเขาเป็นกระเทยแต่เขาก็เป็นกระ
เทย
กระเทยผมคิดว่าไม่เป็นผมคือเป็นไม่ไม่เป็นกระ
อืมอ่า
ฉันก็เป็นกระเทย
แล้วเขาก็เป็นกระเทย ฉันก็ด้วยฉันก็เป็นกระเทย และพวกเราทุกคนก็เป็นกระเทย
โยจบละ part ที่สิบสิบหกเออใช่สิบหกป่ะ ใช่ part ต่อไป part ที่สิบเจ็ดแล้ว โอ้ย เล่นเล่นเบอร์เบอร์เหนื่อยๆมาถึงท่อนฮุกเมื่อไหร่มาก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะหนุกดีนะจริง เอาละครับได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาไปต่อกัน part หน้าแล้วครับไว้เจอกัน part หน้านะจ๊ะ